รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วหลังจากการออก Insanity แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นในเมืองไทยก็ว่าได้นะ ที่ทำให้ T25 หรือ T25 มันฮิตกันอะคุณเป็นวิศวกร
ใช่ค่ะ
คุณเป็น
เป็นกฎหมายค่ะทำงานด้านกฎหมาย
นักกฎหมาย เดี๋ยวนะงงทั้งคู่ แต่คุณทั้งสองคนเป็นพริตตี้
เธอดำ เธอสวย และเธอรวยมากกาละแมพัชรศรี เบญจมาศ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกาละแมค่ะ วันนี้เราจะเปิดมาด้วยเรื่องการทำมาหากินก่อนเลยนะคะ บางคนคิดว่าอยากจะมีร้านสักร้านหนึ่งโอ้โห เราต้องไปเช่า ต้องไปเซ้ง ต้องมีเงินนู่นนี่นั่น เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ เราเคยนำเสนอแล้วนะคะ คนทำร้านทำผม โอ้โห เมตรคูณเมตรก็ทำได้นะคะคุณ ทำร้านข้าวแกงนะคะ ยืนเท่านี้นะคะถาตั้งต่างๆก็ทำได้นะคะคุณ วันนี้มีคนทำมาหากินอีกแล้ว อยากเปิดร้านตัดผมค่ะ ร้านตัดผมนี่คุณคิดว่ามันต้องใหญ่ประมาณแค่ไหนล่ะ ดิฉันขับรถผ่านนะมาอัดที่รายการกาละแมนะผ่านเนี่ย มาให้คุณได้เห็นกันว่า ถ้าคุณอยากเปิดร้านตัดผม คุณจะใช้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ เชิญชมค่ะ
ก็เป็นวินมอไซค์ครับแต่ก็วิ่ง Messenger เป็นวิ่งเอกสาร แต่เสาร์อาทิตย์มันเวลาว่างค่อนข้างเยอะ ก็เลยเอา วิชาความรู้ที่มีอยู่เอามา ใช้ดีกว่าเวลาว่างๆ ก็คือ เอามันสะดวกอะครับสะดวกในที่ทำงานแล้วก็คือ มันเป็นเวลาที่ว่างๆก็ตัดให้คนทั่วไปหรือพวก วินด้วยกันนะครับ เรียนมาที่ไอ้ศูนย์ของกทมครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นปัตตาเลี่ยน กรรไกรแล้วพวกเครื่องมือของช่างอะครับ ราคาก็ แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก <chuckles> แบบสบายๆแค่60 บาทเอง ก็คือตัดแบบทั่วไปหรือแบบราคามิตรภาพเพื่อนฝูงอะไรพวกเนี้ยครับ มันเหมือนเรามีความรู้อยู่เราไม่ได้ทำแล้วก็เอาเจียดเวลาว่างๆมาทำอะครับ
นี่ไง นี่ไงคนมีความรู้อยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายไม่ต้องพี่เขานี่เป็นเด็กสถาบันดังนะกทมสอนฟรีนี่แหละวันจันทร์ถึงศุกร์วิ่งวินพอเสาร์อาทิตย์ก็ตัดผมก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ที่เดิมเลยที่ทำงานไม่เปลี่ยน เปลี่ยนงานเฉยๆ แต่ว่าทำมาหากินคุณ60 บาทจริงๆอันนี้เป็นของเรื่องของคนทำมาหากินนะคะคุณแต่ถ้าคนไหนมีปัญหาปรึกษา